ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของแว่นกลมกันอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมในเกม Palworld กันอีกแล้วนะ ทุกคนกำลังมองหาเจ้า Predator Core กันอยู่หรือเปล่าครับ ผมว่าถ้ามาดูคลิปเนี่ยกำลังหากันอยู่แน่เลยใช่ไหมจริงๆแล้วการหา Predator Core ไม่ยากเลยครับ แค่เราต้องตีมอนหัวร้อนหรือ Rampage แค่นั้นเอง เขาก็จะ drop มาให้เราไป craft ของได้นะ แต่เราจะหาเจ้ามอนหัวร้อนจากที่ไหนใช่ไหมตามมาดูกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ palworld.gg นะ แต่รอบที่แล้วอ่ะผมให้เข้ามาแล้วเข้าไปที่ Breeding Calculator ใช่ไหมครับ แต่รอบเนี้ยไปที่ map กันนะ พอเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยคือ map ทั้งหมดของโลก Palworld ตอนนี้เลยนะ มีอัปเดต map ใหม่มาให้เราด้วยนะ ฝั่งซ้ายล่างครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนคลิกไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วติ๊กที่เป็นสีขาวออกให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็น Tower Fast Travel หรือ Alpha Pal นะครับ เอาออกให้หมดเลย หลังจากนั้นให้จิ้มที่ Predator Pal ฝั่งขวาสุดนะครับ ที่ตอนนี้เขียนว่า 29 นั่นแหละครับ คือจำนวนมอนหัวร้อนทั้งหมดที่เราสามารถหาได้ในเว็บไซต์นี้นะครับ มีทั้งหมด 29 ตัวด้วยกัน แต่จริงๆแล้วมีทั้งหมด 33 ตัวนะ อีก 4 ตัวหายังไง เดี๋ยวผมมาบอกตอนหลังนะครับ หลังจากที่เรารู้ตำแหน่งของมอนหัวร้อนทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็เลือกมา1ตัวเนาะ แล้วก็เดินทางไปเจอเหมือนกัน อ้อก่อนไปลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามอนหัวร้อนบางตัวก็เกิดเฉพาะเวลานะ กลางคืนหรือกลางวัน อันนี้ต้องเช็คดูให้ดีอีกรอบนึงครับ ตัวแรกที่ผมตัดสินใจเดินมาหานะครับ จะเป็นอควานะ เป็นนกธาตุน้ำครับ อันนี้ก็จัดการได้เลย แล้วหลังจากที่เราจัดการเขาได้ครับ เขาจะ drop ไอตัว Predator Core มาให้เรานะ ปริมาณน่าจะขึ้นอยู่กับดวงมั้ง อย่างตัวนี้ได้ 2 และตอนเดินเล่นครับ ผมก็เจอมอนหัวร้อนนะ เป็นหมา ก็ลองฆ่าดูครับ ซึ่งตัวเนี้ยหลังจากฆ่าเสร็จแล้วอ่ะ ก็ได้จำนวน Predator Core อ่ะเป็น 2 เหมือนเดิมนะ ทั้งที่ตัวเนี้ยเวล 30 และตัวก่อนหน้าเนี่ยเวล 50 ได้ซ้ำน่าจะอยู่ที่ดวงจริงๆ ต่อมานะครับ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะ ผมลองมาล่าตัวเวล 55 ดูครับ มาดูกันว่าเราจะได้กี่ชิ้นกันเนาะ ซึ่งตัวนี้ผมมากับเพื่อนด้วยนะ ก็เลยไม่นานครับ ตัวนี้ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ จริงๆแล้วผมว่าน่าจะขึ้นอยู่ที่โอกาสของ drop ของตัวนั้นๆมากกว่าเนาะ จากตอนต้นคลิปนะครับที่ผมได้บอกว่ามันต้องมีมอนที่เป็น Predator ทั้งหมดอะ33 ตัวเนาะ แต่ในเว็บไซต์เนี่ยให้มาแค่ 29 เอง ที่เหลือครับ ผมไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์อื่นมานะ เช่น The Gamer ที่กำลังเปิดอยู่นี่เลย จะมีพิกัดอีก 4 ตัวที่เหลือบอกอยู่นะครับ ซึ่งทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะอยู่ที่เกาะใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ใน description นะครับสำหรับคนที่อยากออกตามล่ามันดูเนาะ และนี่คือโฉมหน้าของ monster ทั้ง 4 ตัวที่เป็นมอนหัวร้อนบนเกาะใหม่นะครับ ไปจัดกัน หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่า Predator Core หาจากไหนเนาะ ต่อมาเรามาดูไอเทมที่ต้องใช้ Predator Core ในการ craft กันดีกว่าครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง มาดูกัน มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าครับ เมียวเมใช่ไหมเมียวเมเมียวมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ ดาบนี้สำหรับทาสแมวไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะมันน่ารักมาก ดาบนี้เรียนรู้ได้ตอนเลเวล 30 นะครับ แล้วก็ใช้แต้ม Ancient ในการเรียนรู้แค่ 2 เพียงแค่นั้น การสร้างไม่ได้ยากอะไรเลยครับ และใช้ workload ที่น้อยด้วย craft ง่ายเร็ว damage กลางๆ แต่ความน่ารักผมให้เต็มล้าน จะเป็นยังไงไปดูกัน ที่ผมบอกว่าให้ความน่ารักเต็มล้านเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ ดูดิดาบมีหน้าแมวประดับด้วยนะครับ แล้วก็ตัวดาบสีชมพูสวยเลยนะ น่ารักเลย เวลาฟันก็จะมีเสียงประมาณนี้ครับ ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ น่ารักไหม หลังจากความน่ารักแล้วครับ มาดู damage ก่อนดีกว่า ผมมาตีมอนเวล 43 นะครับ ซึ่งดาบเนี่ย craft ได้ตอนแค่เวล 30 เองนะ แล้วดู damage มันดิ ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้คือ ใช้ไปนานๆ ผมรู้สึกว่าเสียงแมวก็ น่าจะความคิดเดียวกับทุกคนแหละเนาะ ยังไงลองไป craft กันดูนะครับ มาถึงไอเทมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตัว Predator Core สามารถ craft ได้นะ ก็คือ Pouch หรือกระเป๋าของเราเนี่ยครับ มีหน้าที่เพิ่มช่องเก็บของในตัวละครของเรานะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Small Pouch เลย เรียนรู้ได้ตอนเวล 28 ครับ สามารถเพิ่มช่องได้ทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน ใช้แต้มเรียนรู้แค่ 2 เองนะ และอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Medium Pouch นะครับ Medium Pouch สามารถเรียนรู้ได้ตอนเลเวล 42 ใช้ 2 แต้มเหมือนกันครับ เพิ่มช่องเก็บของได้ 6 ช่อง ต่อมา Large Pouch นะครับ จะสามารถเรียนรู้ได้ตอนเลเวล 52 และเพิ่มช่องเก็บของได้ทั้งหมด 9 ช่องครับ และระดับสุดท้ายนะครับ ระดับที่ 4 Giant Pouch สามารถเรียนรู้ได้ตอนเลเวล 57 ใช้แต้ม Ancient ในการเรียนรู้ 4 และสามารถเพิ่มช่องในกระเป๋าเราได้เป็น 12 ช่องเลยนะครับ อันนี้คือระดับสุดท้ายแล้วนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการหา Predator Core ว่าสามารถหาที่ไหนได้บ้าง และเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ หรือถ้าใครใจดีสามารถช่วยสนับสนุนค่าแม่เรือให้กันได้ด้วยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย ยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบาย